เอารถมารับแล้ว
พอจะไปรับค่าตัวใครเอ้า
เอาเฮ้ย ลุงเฮ้ยลุงทำงี้ได้ไงลงมา
<laughs> ลุงอย่าทำอย่างนี้
คนไทยมีอะไรต้องคุยกันนะรู้ไหม ลงมาดิโอ้ย
อะไรเออ ใจผมโลเพเหรอผม Roblox ดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรกันนะ ผมเลือกรองเท้าอยู่ดิ
โจโอ้โจโอ้โจโอ้โจ
โอ้โอ้ย
โอ้โจ
โอ้
รู้สึกเออ
เฮ้ยเขาดูมันมากเลยเนี่ย
ผมว่าอากาศมันร้อนไปอากาศมันร้อนเนอะ อะไร
อย่าเข้ามาแล้วคนเทิดจะพังนะ
โอ้คนเทิร์นไหลไม่ใช่คนเทิร์น
โอ้ยไม่รู้เรียกผิด
โอ้ยรถใครวะไม่รู้
เออ ผมแดงผม
ตาย
ไม่ใช่รถโฟ
ครับ
โอ้
อย่าคุณเบสอย่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า คุณเบสเราอย่าทำร้ายกันดีกว่า
ไม่ได้
อย่าทำอะไรกันเลย เฮ้ยเขาทำอะไรคุณจะขโมยรถเพื่อนผมวะคุณจะขโมยรถเพื่อนผมวะ
เออผมหาเสื้อไม่เจอ
คุณขโมยรถเพื่อนผมวะ
โอ้ย
อาร์คเลียวอาร์คเลียวอาร์คเลียวโอ้ยอย่าทำร้ายเพื่อนผม
อยู่ไหนกันนี่โอ้ย โอ้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ย
อย่า
นี่
เอ้าตำรวจยิงตาย
คุณแทบร้านปิดแล้ว
ไปแต่งตัวอยู่
ตำรวจยิงเข้าร้านเต็มเลยตำรวจยิงเข้าร้านเต็มเลยคุณเซฟช่วยผมดี
กระเป๋า
ไหนคุณอยู่ไหน
ไม่ใช่อ้าวเงินใครร่วงเก็บเลย
โอ้ยรถ ใครเข้ามา ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณทำช่วยด้วย
เอาเอาเอา ตีผมเฉยผมช็อกอยู่
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ผิดผมไม่ผิด
ตำรวจ
อย่า
ตำรวจจับมันเลยจับมันเลย
ผม
โดนพูบโอ้ยรถกูมึงจะมาอยู่นะ
โอ๊ย ตบเลย กลัวที่ไหน
แล้วตำรวจมันมุงตรงรถผมอะ
ผมหลบแล้วหนีดีกว่า หนีดีกว่า
เจ้าของร้านไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยดูดิ ยืนเฉยเลยอะ
ไปด้วยกันไป
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆผมจะฆ่าเขาเมาส์หลุดอีกประเทศไทย ทำไรเลยทำไรเลย ตายซะ อยู่ไหนวะ เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเวฟผมเป็นไร
เนี่ย
เอ้ยดีกว่านะครับมาด้วยกัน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 
ไปไห
อยู่ด้วยกันเดี๋ยว
ขอปลอดภัยแป๊บนึงขอปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> ตายคู่เลยนะ
ผมกำลังเดินครับผมอยู่บนกลางถนน
นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
พบเป้าหมายไประเบิด
อย่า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 
ผมได้ยินเสียงอะไรติดๆอ่ะ
คิดไปเองครับคิดไปเองไปไหนดีครับไปไหนดี
ไปนี่ไหมค่ายทหารกันไอ้ที่ติดอยู่ข้างๆนี่คือเซ็นเซอร์
ใช่ครับใครออกจากรถปุ๊บตายปั๊บเลยฮะ
เซ็นเซอร์อะไรครับ
โอ้โห
ถามนะถ้ามันสะกิดโดนกำแพงเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันไหมครับ
ผมอยากรู้เหมือนกันอยากรู้ไหมฮะอยากรู้ไหมทุกคนอยากรู้ไหมฮะยิ่งชนยิ่งได้เงินเหรอเนี่ยงงอ๋อทำ damage กับรถคนอื่นเฮ้ยอย่าโอ้โหอย่าครับ
โอ้ขาดลอยแล้ว
เอา
อุ้ย
เอาอีก
เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะมันมีคนกระเด็นออกจากรถอ่ะ
เสื้อสีเหลืองอะไม่รู้ใครเหมือนกันอย่า
ไปแล้ว
อย่าอยู่เลย
ทำอย่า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 ทำ
นี่
เอารถมารับผมเร็วเอารถมารับผม
ผมก็อยู่กับคุณเนี่ย
หนีครับหนี
โจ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 หนีไปไหนหนีไปไหนโอ้ หยุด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 โอ้โหแล้วคนนี้พวกนี้ไม่หยุดเลยตายสิ
ผมว่าครับ
โอ้ปลาคนแถบเราหนีกันดีกว่าครับ เฮ้ยแต่มีคนอยู่ใกล้ผมอยู่
เฮ้ยผมได้รถแล้วผมได้รถแล้วรถไปไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงโอ้ยผมโดนชน
เขาเล่นสกปรกกันไป
โอ้ย
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิก
NPC มันจะฆ่าผม
โอ้
เล่น เลิกเล่นอะไร
NPC มันจะฆ่าผม
คุณแทบปลาเอาคุณไม่มีรถเหรอเนี่ย
มาแล้ว
คุณไม่มีรถเหรอ
ไปกันเถอะ
ไม่มีรถเหรอคุณแทบ
ไม่มีไม่มีเรียกก็โดนยิงดิคุณ
อยู่นิ่งๆสิ
เฮ้ยอยู่ไม่นิ่งเลย
อย่าอย่า ผมมีปืนผมมีปืนอย่าอย่า
เฮ้ย
ผมมีปืน
ไม่โอ้
ไม่ได้หรอกไอ้นุ่มเขาเล็งหัวผมไว้แล้ว
พร้อมจ่อเลยอะ
เขาเล็งไว้แล้วคือออกปุ๊บนี่คือยิงแน่ๆ
รถมาแล้วครับรถมาแล้วขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยจะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ไม่
ขึ้นไม่ได้
โอ้ย
โอ้โห
เอา
อ้าว
ผมดิฟใส่ตำรวจไว้ชิบหาย
มาช่วยเลยช่วยผมด้วยไปแล้ว
ขึ้นเร็ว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 เร็ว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 
นี่
โอ้โห
เราต้องหนีฮะหนีไปไหนเนี่ย
เนี่ยถ้ารอดจากนี้ไปได้ผมแบ่งค่าหัวผมให้ครึ่งหนึ่งเลย
โหผมจะฆ่าคุณเบย์แล้วโอ้ไม่ไม่
รอดจากตรงนี้
ไม่
เราต้องรอดเราต้องรอดเขาจะมาเขาจะมาแล้ว
ผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิงอยู่ยิงอยู่
อย่า จานผมแตกคุณแตกผมแตก
ผมยิงอยู่ผมยิงเขาอยู่มีรถคันมีปืนอันอื่นไหมเนี่ยยาคุณเบสยาเอาลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิฟดิฟลงมาแล้ว
ยาเขาอยู่หน้าเขาอยู่หน้า
มาแล้ว
โอ้
กินอะไรไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงกินอะไร
บอย
ได้ฮะ
ไหมครับ
You falling you
ดิงดงดิงดงเครดิตฟูดิคอมิง
You falling hey big boy
เอา
เอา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 ทำอะไร
big boy you falling
ไม่เตี่ยไม่ขายให้ผมเหรอ
ทำอะไร
ผมไปต่อยคน
เอา
ผมไปต่อยคน
คุณไปต่อยทำ
เอา
แม่งต่อยกูไม่อยู่เลย คุณไปต่อยคนทำไม
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก๋าเหรอ
ผมไปต่อยคน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่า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 
ผมไปต่อยคน
โอ้
อย่าอย่าอย่าเก็บเก็บเก็บ
ผมไปต่อยคน
อย่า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 
เก็บก่อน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 
โอ้ย
เบสอย่าคุณเบสโอ้โหผมไปด้วยดิผมไปด้วย
มันไปเลย
เอาเป็น
ผมไปด้วย
เอาเป็นเจอร์ผมขึ้นด้วย
ได้รถแล้ว
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ผมขึ้นด้วยผมขึ้นด้วย
ขึ้นไงอ่ะ
ขึ้นไงวะโอ้ย
สวัสดีครับ
เร็วเร็วเร็วผมจะ
ขึ้นเร็วขึ้น
เย็น
ตายผมจะตาย
เร็ว
ขึ้น
เอา
ไม่ขึ้น
ขึ้นดิคุณเบส
ขึ้นยังจะตายแล้วผมขึ้นไม่ได้ผมกด F แล้วเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
ไม่
คุณต้องขึ้นด้านหลังหรือเปล่ามันเต็มหรือเปล่า
เออว่ะรอผมด้วยรอผมด้วย
โอเครออยู่รออยู่
คนด้านหน้าจะโดนยิงแล้ว ริว
รถผม วิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่เนี่ยผมขึ้นด้านหลังแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมโดนตำรวจเล่นแป๊บนึง
เอา
อ้าว
เอา เอาเดี๋ยวแล้วผมไป
เฮ้ยแล้ว
เอาเอาเอา
ไง ผมไปไงผมไปด้วยผมไปด้วย
เอา
คุณไม่ขับแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ ผมขึ้นยังไงอ่ะ
คุณทำอะไรวะคืออะไรอ่ะผมไม่เก็ตอ่ะผมงงอ่ะขึ้นไม่ได้ปะ
กดกดโทรศัพท์กดโทรศัพท์
ทำอะไรกันต่อสวัสดีครับผมนิกฟิวรี่วันนี้ผม
โอเคฮะ ผมได้ยินเสียงเออโจรมาเร็ววิ่งมา
เอาไปอย่าเข้ามาใกล้ผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ผมหนึ่งคัน
ทำไม
เฮ้ย
ผมต้องการรถมอเตอร์ไซค์เร็ว
เอาล่ะครับหัวหน้าทำไงดีไอ้คนนี้มันชักจะเหิมเกริมไปละ
จับ LoyDark
จับมันไปถ่วงปูน
เฮ้ยคุณจอนทำอะไรคุณจอนผมเห็น
เฮ้ย อย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกันอย่าคุณโจร
อย่าอย่าคุณจอนอย่าอย่า
อย่าเรามาอย่างเป็นมิตรโอ้ยเอาโอ้ยมันโดนผมได้ไงวะ
อุ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่งั้นผมยิง
พอได้แล้วพอได้แล้วตันเตอร์จบแล้วอ้าว
ฆ่าพิเซเดนต์
ล่วงแล้ว
ผมฆ่านายกชื่ออะไรวะ
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว
คุณจอนเขาอยู่นู่นคุณจอนเขาอยู่นู่น
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว
มาขึ้นรถกับเราซะดีๆโอ้ย
ขึ้นมา
ขับเร็วอะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
ไปวันนั้นอ่ะ
ขึ้นรถกับผมนะขึ้นรถซะคุณจอน
เอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ผม
ทำไมอ่ะติดรถไปด้วยกันดิคุณ
อย่าขึ้นในกันกับผมมาเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาไปไหนคุณจอนไปไหน
เอ้า
It's off คืออะไร
เฮ้ย หายต่อหายตัว
อ๋อเขาไม่อยู่ในเรดาร์ อย่าทำงี้อย่าทำอย่างงี้
โจมตีกันโจมตี
เอารถมาเอารถมาให้ผม
ได้เดี๋ยวผมส่งให้เนี่ยผมเอารถมาให้แล้วเอารถมาใส่มาแล้ว
คุณแทบเอ้ยไม่ใช่เออใช่คุณแทบไปนู่นแล้ว ต่อปักกว่า
ปากตัว
ทำไมมันเร็วจังวะ
ที่หลัง
ถอยไปอย่าเข้ามายุ่งกับผม เกินรัศมี2 เมตร
มาขึ้นรถด้วยกัน
ส่งรถ
ไปวันนั้นหรอกไอ้หนู
แต่ผมเอามอไซค์ให้แล้ว
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงผมไม่ยิงงั้นอ่ะ ผมไม่ยิงทำไมคุณยังไม่หยุด ผมให้มาใส่แล้วผมให้มาใส่แล้วเห็นตีลังกาจังวะ
เฮ้ยเจ๊ด้วย
ก็ลงมาใส่แล้วลงมาใส่แล้ว
เออ
ลงมาใส่แล้ว
เออเออ
ลงมาใส่แล้ว
เออ
ตำรวจช่วยด้วย
ลงมาใส่แล้ว
ตำรวจช่วยด้วยฉันด้วย
ลงมาใส่แล้ว
โอ้โหคิวฟีดขึ้นรัวๆเลยอะ
เราจะได้ทำภารกิจไหมฮะ
เออ
เอ้ยใครเข้ามาใครเข้ามา
ใครเอ่ย
ผมขี่มาหาของกินเฉยๆผมบอกเลยถ้าเล่นกันเหลือแล้วก็พักก่อนก็ได้
เพิ่งเที่ยวไม่ได้เล่นเลยอะ
ยังไม่ได้เล่นเลยรอคุณเนี่ยรอคิดถึงคุณ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอน่าจะกลับเข้าดึกเยอะเออขับรถหาของกินกัน
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ผมเสียดายเหมือนกันไม่ใช่ทะเลาะกับผู้สาวนะ
โอ้โจโอ้ เกือบตาย
เล่นเล่นกันก่อนเลยเล่นกันก่อนเลยครับ
อย่าเกิน30 นาทีนะ
ไปแล้ว
เกินแน่นอนครับเกินแน่นอน
เฮ้ยทำไมเกิน
<laughs> ผมอยู่ข้างนอกเลยดูไหมเนี่ยเอาด้วยไหมเนี่ย
เร็วๆรีบมารีบมา
ดู โรตีอาบังอาแบเนี่ย
เร็วๆรีบมารีบมาคนแทบเขาจะบอกว่าไม่ไหวแล้วนะไม่รอแล้ว
<laughs> ไม่รอแล้วก็เล่นกันก่อนเลย
คุณไม่สอบเสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะสอดไส้
สอบเสร็จ
อยากจะลองสอดดูนะครับ
ฮะสอดเสร็จเบียดสีอ๋อ
เฮ้ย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 
สอบเสร็จแล้ว
หมอนอยู่มันติดเลทนี่หว่า
เออมันเริ่มละมันเริ่มละ
ผมชอบนะผมชอบนางเอก MV นะเอามาให้ผมเลยเด็กหนังคุณเบสอะ
ฮะ
เอ้าที่หนังคุณเบสเอาลงช่องคุณเบสอะ
ที่เขาไม่ตอบเม้นต์นะ
เออหยิ่งมากเลยผม unfollow แล้ว
อืมหญิง ผม report แล้วผม report แล้ว
report ด้วยเขาบอกเหตุผลการ report คือไม่แจก warp
คนมีอยากกักนะครับคนมีอยากกัก
คนชักเราอยู่
<laughs> โคตรแย่เลย โคตรแย่ แย่มาก
มีใครอัดคลิปอะไรไว้หรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs> มีฮะ
อย่าออกอากาศนะผมขอร้องเดี๋ยวภาพลักษณ์ผมเสีย
มีครับ